คอนโดใหม่แต่งครบส่วนกลางอลังเวอร์โอ้โหคุณผู้ชมแถมใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวและสายสีเหลืองด้วยนะคุณผู้ชมสถานีสำโรงเลยจ้าหรือแบริ่งก็ดีนะคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับนะคะเข้าสู่โครงการ ALIVE สุขุมวิท 76 ค่ะ และในวันนี้นะคะก็อยู่กับเอกกี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะจะมารับหน้าที่ในส่วนของการพาคุณลูกค้าเนี่ยชมโครงการคอนโดใหม่ใกล้รถไฟฟ้าคุณผู้ชมโอ้โห ต้องบอกเลยว่าดิฉันนะคะก็ได้แต่งตัวมาเต็มเป็นสาวญี่ปุ่นขนาดนี้นะคะเป็นเกอิชาแต่ไม่ได้มาชงน้ำชาแต่อย่างใดนะคะด้วยความที่ว่าโครงการ ALIVE สุขุมวิท 76 เขามีความเป็นกลิ่นอายญี่ปุ่นเล็กๆค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยต้องจัดให้กับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโครงการกันบ้างดีกว่าค่ะว่าตัวโครงการมีอะไรเด็ดๆโดนๆน่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามเอกมาดูกันเลย
โครงการ ALIVE สุขุมวิท 76 เป็นคอนโดมิเนียมสูง 8 ชั้น 2 อาคาร 375 ยูนิต ส่วนกลางครบครัน ฟิตเนส co-working space สระว่ายน้ำระบบเกลือ พร้อมอ่างจากุซี่ Private Garden หรือสวนลอยฟ้า และอื่นๆอีกมากมาย โครงการตั้งอยู่หน้าซอยสุขุมวิท 76 ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวและสายสีเหลือง สถานีแบริ่งและสำโรง พร้อมทั้งยังใกล้ห้างสรรพสินค้าอย่างบิ๊กซี
ตอนนี้นะคะเอกก็ได้เข้ามาอยู่ในส่วนของห้องตัวอย่างขนาด 48 ตารางเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า layer หรือ layout ที่ทางโครงการแบ่งสรรปันส่วนให้กับคุณลูกบ้านเนี่ยใช้สอยงานได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะคุณผู้ชม และอย่างที่เห็นนะคะทางห้องนี้ก็จะมีในส่วนของ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำโถงรับแขกแล้วก็โซนทำครัวที่กว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม จุดนี้ที่เอกยืนอยู่ก็เป็นโถงรับแขกนะคะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะคุณผู้ชมโซฟานะคะแล้วก็ชั้นวางทีวีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของมุมนี้นะคะก็เป็นมุมรับประทานอาหารค่ะที่ประกอบไปด้วยโต๊ะรับประทานอาหารแล้วก็เก้าอี้อีก4ตัวค่ะและที่สำคัญเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าไม้แบบนี้ให้บรรยากาศให้ feel แบบญี่ปุ่นจริงๆค่ะคุณผู้ชมในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนทำครัวกันบ้างดีกว่าค่ะ
Okay.
มุมทำครัวตรงนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทางโครงการก็แถมในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยคุณผู้ชมค่ะโอ้ ดูสิมีเว้นว่างสำหรับช่องใส่ไมโครเวฟให้ด้วยค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญเนี่ยมีชั้นใส่ของให้อีกด้วยจุกๆไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของซิงค์ล้างจานด้วยและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมเตาไฟฟ้าและหูดูดควันค่ะ เดี๋ยว เราไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะคะ
ห้องน้ำทางโครงการเลือกผลิตภัณฑ์จาก American Standard
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเอกก็ได้เข้ามาอยู่ในส่วนของห้องนอนเล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ ทางโครงการก็ built-in ในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้ด้วย เป็นตู้เสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชม สามารถใส่ของ accessory ได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชมคะและที่สำคัญเนี่ยจะมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยนะคะ รวมถึงฐานเตียงนะคะขนาด 3.5 ฟุตค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญห้องนอนเล็กนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของระเบียงที่เราสามารถเปิดออกไป take view ได้ด้วยค่ะ เห็นว่าห้องนอนเล็กนี้ก็ว้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะว้าวมากแค่ไหนไปเลยค่ะ คุณผู้ชม นี่คือในส่วนของห้องนอนใหญ่ที่เป็นห้อง master ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ ห้องกว้างมากเลยนะคะคุณผู้ชมอ่ะจริง ๆ จากห้องที่แล้วคิดว่าว้าวแล้วนะ พอมาห้องนอนนี้คือยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าซึ่งก็ใหญ่ไม่แพ้กันกับห้องนอนเล็กนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าอ่ะแล้วมีอะไรอีก เตียงขนาด 5 ฟุตค่ะคุณผู้ชม แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งจ้า ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ใช้สอยนะใช้ได้อย่างเต็มตัวจริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจากการที่แบ่งโซนทั้ง built-in แล้วเราก็วางในส่วนของเตียงเรียบร้อยแล้ว ยังมีในส่วนของพื้นที่นะคะที่เราสามารถเดินได้เอาจริงๆถ้าใครเป็นสายออกกำลังกาย เรายังทำโยคะตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมขา โหคุณผู้ชมกว้างมากเลย เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของโปรโมชั่นส่วนลดของแถมที่ทางโครงการเนี่ยมอบให้กับคุณผู้ชมกันบ้างดีกว่าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูในส่วนของส่วนลดของแถมที่คุณลูกบ้านหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะได้จากการซื้อคอนโด ALIVE สุขุมวิท 76 ที่นี่แห่งนี้ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ประตูระบบ digital door lock เฟอร์นิเจอร์ built-in แบบ fully furnished ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโต๊ะรับแขกโซฟานะคะ ท็อปครัวนะคะ รวมทั้งสุขภัณฑ์นะคะ จาก American Standard ด้วยคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เลิศหรูไม่แพ้กันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชม และที่สำคัญเนี่ยมีแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศให้กับคุณลูกบ้านคุณลูกค้าด้วย โอ้ OMG ถ้ารีบจับจองตอนนี้นะคะ รับไปเลยในส่วนของฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนค่ะ อ่ะ เห็นแบบนี้แล้วต้องรีบจับจองนะคะ คุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฉันคุยกับใคร